สาระดี มีมาโชว์
สาระดีมีมาโชว์นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการเตรียมความพร้อมจัดงานประเพณีลอยกระทงที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรครับเพราะว่าที่บึงสีไฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่อันดับต้นๆของประเทศเหมือนกันนะ
ใช่แล้วนะคะ ความสวยงามมีแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เทศบาลพิจิตรค่ะ เขาเข้ามาดูแลบริเวณบึงสีไฟแบบเต็มตัวแล้ว มีการพัฒนา มีการปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครไปที่บึงสีไฟเนี่ยจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ออกกำลังกายที่บึงสีไฟกันเยอะมาก เพราะว่าสวยจริงๆค่ะ
ถือเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองนะฮะเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจไปออกกำลังกายไปท่องเที่ยวนะฮะไปเรียนรู้ต่างๆได้
ใช่ ใช่ แล้วก็สามารถใช้เวลาในครอบครัวร่วมกันได้นะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยล่ะค่ะ แล้วตอนนี้เขามีสัตว์เลี้ยงคุณเจต เขามีเป็ดตัวเล็กๆอยู่ในเอ่อบึงสีไฟด้วยนะ สวยมาก
ครับผมนะฮะอ้าวเดี๋ยวไปดูการเตรียมความพร้อมงานประเพณีลอยกระทงที่บึงสีไฟนะครับวันนี้พูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองพิจิตรครับดรสุรพลเตียวตระกูลอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านนายก
ครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีครับ
ค่
ครับผม
เทศบาลเมืองพิจิตรยินดีนะครับ
ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมที่ที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับ ผมเองนายกเทศมนตรีเมืองพิจิตรนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาร่วมกิจกรรมลอยกระทงที่บึงสีไฟครับ
ค่ะ กิจกรรมในปีนี้จัดขึ้นวันที่เท่าไหร่คะท่าน
คือในปีนี้เราจัดวันที่ สิบเก้า นะครับ วันลอยกระทงพอดีเลยครับ เรามาในธีมใส่ผ้าไทยชมพระจันทร์ที่บึงสีไฟเลยนะครับตอนนี้บึงสีไฟสวยงามมากนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ ว่าบึงสีไฟวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ น้ำใสสะอาดเต็มบึงนะครับ ธรรมชาติรอบๆบึงดีครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดกิจกรรมในปีนี้นะครับ ก็อย่างอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าในส่วนของท้องถิ่นเองนะครับ เรามีหน้าที่ในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับ ของคนไทยเองเนี่ยนะครับ โดยธีมของเราจัดตรงนี้เนี่ยนะครับ เราอยากเห็นกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมนะครับ จากชุมชนต่างๆ กลุ่มคนต่างๆ ทั้งภาคเอกชนนะครับ แล้วก็กลุ่ม กลุ่มผู้ประกอบการ กลุ่มชุมชนนะครับ ผู้สูงอายุต่างๆ อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเน้นมากเลยนะครับ ก็คือการมีส่วนร่วมของเยาวชนนะครับ ในปีนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มเยาวชนหลายๆ กลุ่มนะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็สืบเนื่องมานะครับ เนื่องจากว่าเรามีภาวะเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะครับ เป็นมาสองสาม สองปีเลยนะครับ เศรษฐกิจเมืองก็เงียบเหงานะครับ ในเบื้องต้นเราก็คิดว่าทำอย่างไรให้ให้เศรษฐกิจเมืองกระตุ้นหรือคนในเมืองในในเขตเทศบาลเมืองในจังหวัดพิจิตรในอำเภอเมืองในอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็เที่ยวอยู่ในพื้นที่บ้านเรานะครับ อย่างน้อยนะครับ คนในบ้านเราก็ปลอดภัยครับอยากเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ ในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับ เรามีการฉีดวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า นะครับ มากกว่าร้อยละเก้าสิบห้าแล้วนะครับ ในส่วนของอำเภอเมืองพิจิตรนะครับเรามีการฉีดวัคซีนมากกว่าร้อยละแปดสิบเพราะฉะนั้นในบ้านเราในเขตอำเภอเมืองในเขตเทศบาลเมืองนะครับค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับแล้วก็ในการจัดงานในปีปีนี้นะครับก็แม้จะเรื่องของ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังเฝ้าระวังแล้วก็เข้มงวดก็คือมาตรการโควิดครับแล้วก็จะมีการดำเนินงานชัดเจนนะครับในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาบึงสีไฟนะครับแล้วก็กิจในกิจกรรมในบึงสีไฟนะครับปีนี้เนื่องจากว่ารัฐบาลเองนะครับก็รณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมประเทศไทยเราเองเราก็เข้าร่วมกับกิจกรรมเรื่องของการรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับทางเทศบาลเมืองพิจิตรเองก็จัดกิจกรรมลอยกระทงรักสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ลอยกระทงลดคาร์บอนนะครับก็เพื่อให้ หลายๆภาคส่วนนะครับได้อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีด้วย ได้ใช้วัฒนธรรมประเพณีอันนี้สืบสานต่อยอดในเรื่องของการจัดกิจกรรมเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ครับ
ค่ะ เมื่อประชาชนไปเที่ยวงานลอยกระทงที่บึงสีไฟวันที่ สิบเก้า นะคะ กิจกรรมของเราจะมีรันดาวยังไงบ้างคะท่าน
ก็ในถ้าในกิจกรรมนะครับ ก็ในช่วงบ่ายๆเนี่ยนะครับก็จะมีการรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมที่บึงสีไฟเลยนะครับก็มีในเรื่องของเชิญชวนนะครับผู้มาร่วมงานนะครับ ทำกระทง สาม อาร์ นะครับกระทงจากวัสดุรีไซเคิลทำกระทงจากวัสดุเหลือใช้นะครับมีการอบรมมีการให้ความรู้นะครับกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับในขณะเดียวกันคู่ขนานนะครับก็จะมีภาคประชาสังคมนะครับเราก็จะมีขบวนแห่นะครับปีนี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนได้รับการร่วมมือนะครับจากภาคประชาสังคมต่างๆนำกระทงใหญ่นะครับเข้าร่วมกิจกรรมขบวนแห่นะครับโดยขบวนแห่ของเราเนี่ยก็จะเน้นมาตรการเว้นระยะห่างนะครับก็จะใช้แห่ด้วยรถไฟฟ้านะครับซึ่งไม่หนาแน่นนะครับทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับต้องมีการฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยสองเข็มนะครับก็จะเข้าร่วมขบวนแห่ก็จะแห่ไปรอบเมืองเพื่อกระตุ้นนะครับว่าให้ประชาชนในเขตเมืองนะครับหรือนักท่องเที่ยวที่มาได้เริ่มซึมซับบรรยากาศประเพณี
ค่ะ
วัฒนธรรมที่ดีในเรื่องของขบวนกระทงบึงสีที่จะไปลอยที่บึงสีฟ้าครับจากนั้นนะครับเขาก็จะไปถึงที่บึงสีฟ้าครับประมาณสักประมาณเจ็ดนาฬิกานะครับตรงนั้นเองนะจะมีตลาดย้อนยุคก็จะมี อนุรักษ์นะครับการผลิตทำอาหารโบราณการขนมโบราณนะครับก็หลายๆอย่างนะครับก็เห็นละอย่างข้าวโพดคั่วน้ำกะทิข้าวเกรียบว่าวขนมต้มมีการสอนมีการสาธิตคืออย่างน้อยให้เรียนวัฒนธรรมประเพณีครับแล้วก็มีการแสดงนะจากกลุ่ม ภาคประชาสังคมนะครับหมดห้าชุดใหญ่เลย แต่ทุกอย่างเนี่ยเว้นระยะห่างหมดนะที่เราอยู่กลางน้ำครับค่อนข้างกว้างใหญ่ แล้วก็มีการจัดเยาวชนนะครับทั้งกลุ่ม Number One กลุ่มเยาวชนจาก ภาคต่างๆนะครับ อีกชุดการแสดงนะครับอันนี้ก็เรื่องของการแสดงนะครับ ในส่วนของบรรยากาศที่สีไฟนะครับทางเทศบาลพิจิตรเองนะครับ เราก็ได้ตกแต่งนะครับแบบของบึงสีไฟนะครับบรรยากาศแบบโบราณยกนะครับ ก็สไตล์เราก็เหนือตอนล่างนะครับ ก็ยังวัฒนธรรมภาคเหนือนิดนะครับ ก็สวยงามครับ
ครับท่านครับถ้าพี่น้องประชาชนอาจจะเคยได้ยินคำว่าบึงสีไฟนะฮะแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่เนี่ยอยากให้ท่านพูดถึงบึงสีไฟให้คุณผู้ชมได้นึกภาพออกสักนิดหนึ่งครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาอย่างไรบ้างครับ
ครับในวันนี้นะครับบึงสีไฟที่เข้ามาทำงานเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับคนพิจิตรอยากเห็นนะครับ อยากเห็นบึงสีไฟยังความยังคงความเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นมาทำงานในตรงนี้นะครับ สิ่งทำเลยนะครับ ก็ปรับปรุงนะครับ ภูมิทัศน์สีไฟนะครับ ปรับปรับแต่งต้นไม้ให้ดูสวยงาม ให้ดูโลกสะอาดตา แล้วสิ่งที่เน้นสำคัญเลย เน้นความสะอาดครับ เน้นความสะดวกสบายนะครับ ที่ทุกท่านพอบึงสีไฟก็จะได้ครับความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคือความสะอาด ความสะดวกสบายนะครับ พื้นที่นั่งนะครับ ลานกิจกรรมนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนพื้นน้ำเองนะครับ วันนี้บึงสีไฟนะครับ ศาลาบึงสีไฟคงอยู่คู่บึงสีไฟหลายสิบปีนะครับ กลับมางดงามเหมือนเดิมนั้นนะครับ ก็จะมีศาลาตรงกลางน้ำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโบราณนะครับ แล้วก็น้ำสีไฟนะครับ ก็สะอาดนะครับ เต็มเปี่ยมครับในบึงเลยครับ แล้วพันธุ์ปลามากมายเลยนะครับ เป็นอนุรักษ์พันธุ์ปลาเรื่องของจังหวัดพิจิตรด้วยครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปในรายการวันนี้ท่านนายกเป็นตัวแทนคนพิจิตรค่ะ เชิญชวนนะคะ ให้พี่น้องประชาชนไปเที่ยวงานลอยกระทงที่บึงสีไฟในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะท่าน
จังหวัดพิจิตรนะครับ พิจิตรนะครับ ทุกท่านยินต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยววันนี้ท่านมาเมืองพิจิตรนะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้รับกับนะครับ คือความสุขทั้งกายนะครับ ทั้งทางใจเมืองพิจิตรนะครับ เราเมืองอ่าเป็นเมืองดินแดนแห่งธรรมะเลยท่านมาท่านก็ได้รับเรื่องของ พระธรรมคำสั่งสอนเยอะแยะนะครับ เรื่องของธรรมชาติเนื่องจากเมืองเรานะครับ เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่นักนะครับ ความหนาแน่นน้อยนะครับ แต่ธรรมชาติบรรยากาศอากาศนะครับ ดีครับเพราะฉะนั้นมาพิจิตรนะครับ ท่านก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นบึงสีไฟนะครับ ต้องไปเช็คอินครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านนายกนะคะ สวัสดีค่ะท่าน
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะแหมดิฉันชอบสโลแกนของเขานะคะ ใส่ผ้าไทยชมพระจันทร์ที่บึงสีไฟ อ่า
ครับผมอ้าวนี่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองพิจิตรนะฮะดรสุรพลเตียวตระกูลนะฮะก็เชิญชวนคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว ทั้งงานลอยกระทงนะฮะที่บึงสีไฟแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างนะฮะช่วงอื่นเนี่ยบึงสีไฟก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่
ใช่ค่ะ
สวยงามนะฮะสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้เช่นเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ ใช่นะคะ แล้วก็เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาน้ำจืดที่หายากอีกด้วยล่ะค่ะค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสัก